อ่ะสวัสดี เพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะมาอัปเดตคอนเทนต์เดือน เอ่อมกรากันบ้างนะครับ พอดีทำช้าไปหน่อยนะมัวแต่ไปเที่ยวนะครับ ก็โปเกมอนเด่นนะครับ ก็จะมี เหล่า นะฮะ เทพนะฮะ ทอร์นาดัสนะครับแลนโดรัสนะครับ แล้วก็ทันเดอรัสนะครับ ร่าง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี่นะฮะสามตัวนี้มาเป็น บอสแน่นอนในเดือน มกราคมนะครับอ่ะว่ากันไป อุ้ย นะครับ แล้วก็นะครับยังจะมีนี่ฮะ กิจกรรมนะครับ กิจกรรม ก็จะมีกิจกรรมนะฮะวันที่หนึ่งถึงวันที่สามก็เป็น New Year เนาะ วันที่หกนะครับก็จะเป็น Community Day แล้ววันที่หกถึงวันที่สิบ ผมทำข้อมูลไปแล้วนะครับทำคลิปไปแล้ว นะครับเป็นกิจกรรมอะไรพังพลาวอะไรสักอย่าง นะฮะแล้ววันที่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Raid Day นะครับ ของฮิซูเลียนนี่ฮิซุยนะครับ เจ้าเม่นไฟเม่นไฟนะฮะเม่นไฟ นะฮะหรือว่าอะไรตัวอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็วันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกนะฮะ เป็นกิจกรรมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรดี อ่า ปล่อยโปเกมอนนะฮะที่ มี shiny ด้วยนะมี shiny ด้วยนะโปเกมอนน่ารักน่ารักนะครับ ผมเดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงแต่ปล่อยไปทางเว็บละนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบนะฮะจะเป็น คลาสสิกนี่ Classic Community Day นะครับ Classic Community Day โอ้ตายแล้วนะครับ วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะก็จะมี อะไรอ่ะเป็น Battle Go Battle Week นะครับนะว่าไปก็เป็นสัปดาห์แห่งการต่อสู้แล้วกันนะครับ แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่หนึ่งกุมภานะฮะก็จะมีงานนะฮะ teaser อะไรสักอย่างนะครับ Take a teaser ก็เดี๋ยวรายละเอียดกิจกรรมเหล่านี้มีอะไรเดี๋ยวว่ากันแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบแปดนะ Shadow Raid นะฮะโฮโอโน Shadow Raid โฮโอผมไม่อยู่ครับผมแม่เจ้า นะฮะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ช่วงเช้าหรือเปล่านะครับแต่ผมบินอยู่น่าจะไปสิงคโปร์แล้วก็ต่อเนื่องไปญี่ปุ่นด้วยนะครับ โอ้แย่จังนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดกิจกรรมเหล่านี้นะฮะ ผมมาทำให้นะครับไม่ต้องห่วง แล้วก็ Mega Raid นะฮะจะมี Mega Ampharos นะครับ Mega Medicham แล้วก็ Mega Steelix นะครับโดยจะแบ่งเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเป็น Mega Ampharos วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสี่เป็น Mega Medicham แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเป็น Mega Steelix นะครับจะเริ่มสิบโมง นะฮะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็น Shadow Mortis นะครับเป็นนกไฟนะ ใครยังไม่มี shiny ก็หาด้วย แล้ว Raid Hour นะครับ ชั่วโมงตีบอสนะฮะทุกวันพุธนะครับ วันที่สามจะเป็น บัสวูนี่ผมไม่ได้ตีนะแล้วก็วันที่ เฮ้ยผิดอ๋อ ของเราจะเป็น Circuit Tree เออตีไปแล้วนะครับ แล้ววันที่สิบเดี๋ยวเจอกันนะครับ เทอร์นาดัสนะครับแล้วก็ทันเดอร์ลัสวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบสี่จะเป็นแลนโดลัสนะครับก็ จะพยายามพาตีนะครับช่วงหกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มของวันพุธนะครับ ก็ติดตามช่องไว้ละกัน นะฮะก็ลุ้นชัยนงชัยนี่กันไป นะฮะ แล้วก็ Spotlight Hour นะฮะ Spotlight Hour ก็คือทุกวันอังคารนะฮะตั้งแต่หกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเขาจะปล่อยโปเกมอนมาหนึ่งตัวนะฮะ โดยวันที่สองปล่อยไปแล้วนะแคทฟอร์มแล้วก็วันที่เก้าจะเป็น อี วี นะครับ จะได้ candy คูณสองเลยนะ แล้วก็วันที่สิบหก จะเป็น ตัวเรานะครับจะได้ เอ็กซ์ พี ได้ candy คูณสองจากการลบนะครับแล้วก็มี โอ้ตัวนี้ดี นะฮะบาโบสนะฮะเอาไว้ พี วี พี ได้นะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับวันอังคารที่ยี่สิบสามแล้วก็พลกัส วันอังคารที่สามสิบนะครับ เอ่ออันนี้ อี โว อันนี้ Stardust โอ้ ที่สามสิบนะฮะผมไม่อยู่นะครับอยู่ญี่ปุ่นสามสิบน่าจะอยู่ญี่ปุ่น นะประมาณนี้ครับผม อ่ะก็กิจกรรมหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็บอสก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อ่าใครรอแดโนรอสก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะก็เดี๋ยวจะพาตีนะครับ พาตีทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่นะครับ นะฮะแล้วก็กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะมีตลอดทั้งเดือนแหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งละกัน นะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับเดือนมกรานะฮะช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนผมอาจจะไม่อยู่นะครับอาจจะก็จะไปเที่ยวประจำปีแล้วกันนะครับของผมไปญี่ปุ่นครับ นะไปแวะสิงคโปร์สองวันเอ้ยไปแวะสิงคโปร์สองชั่วโมง <laughs> นะโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กด subscription ช่องไว้ นะครับจะได้ติดตามข้อมูลดีๆนะฮะมีการแนะนำนะฮะโปเกมอนเด็ดๆไว้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ